เอาเลยที เอาครับ FC ครับ พ้อเห็ดชุดนี้ หายเหนื่อยเลยครับผม เห็ดโคนไฟหรือว่าเห็ดปวกไฟ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่า ขายาวบ่ FC ครับ คันขายาวนี่เห็ดนี่งามเลยครับ ออกใหม่ๆ เห็ดใหม่ๆ เลย FC ต้องจังซี่แหม พ้อเห็ดในโพนแหม FC จั่งค่อยแม่นครับ จั่งค่อยสุดยอด นี่ตัวเขาก่อขึ้นมาครับนี่ ก่อนสิมาเป็นดอก FC สุดยอด เบิ่งขนาดดอกบ่ทันใหญ่เด้ FC ไปทางเน่าเสยก็มี คันมื้ออื่นมาพ้อนี่เจ๊งครับ เน่าเบิดโพน มื้ออื่นมาพ้อ เห็ดเน่าเบิดโพนเลย เบิ่งเด้อ ดอกใหญ่ๆ งามๆ เอ้ย นี่ดอกน้อยครับ สีเขาจะเป็นเอกลักษณ์นะ FC สำหรับเห็ดไอ้โคนไฟหรือว่าเห็ดปวกไฟ ทางผมเอิ้นเห็ดปวกฟานเนาะ นี่สีเขาจะออกส้มๆ สีจะออกส้มๆ แดงๆ เบิ่ง เอ้ย ขาไปทางเน่าเสย ดอกงามๆ ขาไปทางเน่าเสยเลย เม็ดหลาย มันควรจะเป็นดอกแข็งๆ FC แต่ว่าขาไปทางเน่าเสยเลย ขาเห็ด ดอกน้อย ขาก็ไปทางเขาเลย พี่ครับ สองดอกอยู่ใกล้ขาสาวน้อยนี่ งัดเอาเลย เบิ่งแล้วบ่แม่นขายาวดอก นี่ครับ ขาอ้วน เห็ดดอกงามๆ เลยครับ เบิ่ง ดอกน้อยๆ ยังเน่าครับ เงือดไหล เอาเห็ด เอาเห็ด <laughs> ในโพนเฮ้ย ในโพน มันออกในโพน <laughs> หมู่ครับ FC ครับ วีกับสาวนุช นี่ครับ ดอกงามๆ โอ้ย หายากแฮงเห็ดปีนี้ จักมันสิออกยามใด เห็ดปวกตาบแฮงแต่แล้วเลยว่าย่างลงไป
โอ้ นึกว่าเห็ดปวกแดงไม่พูด บ่ได้คุยดอก คนนี่กูวนแปลก
หมู่บ้านก็มาเด้
จอบแล้วจอบอีกกันวะ
กูได้ยินเสียงบอกกันน้องอยู่
หมู่บ้านเฮาก็มาเด้อเฮ้ย
บ่ทันโผล่หมู่บ้าน เห็ดกำลังโผล่พ้นดิน
เหยียบเด้อ เหยียบ เหยียบ เหยียบ
อุ้ย
พุ่น พุ่น
อุ้ย อุ้ย เหยียบเห็ดเขาอีหลี
เคยน้อยติเนาะ กูนี่ พุ่น โอ้แม่นเสียงบอกกันงองงอยู่
เห็นบ่ ข้อขนาดดอกอ่อนๆ เฮ้ย มันหัก อันนั้นแม่ ไอ้ขี้ปวกน้อยแม่ ปวกน้อยกินแม่ เลือดไหล
หมู่บ้านเฮาก็มาดีพ่น
แปดมื้อ
วนเววนจนว่าบ่ออก
หมู่บ้านมันบ่ออก
เฮาไปพ้ออยู่หมู่หนึ่งอยู่พู้น แต่ว่าหักดอกน้อย ขุดงัดเอาเลยวะ ห้อยเขาเจ้างัดก่อน
ข่อยเหยียบไปนี่ ข่อยสิเหยียบบ่
คุณไล่สดกัน
ถ่ายเป็นคลิปไป อันนี้ค่อยไปอัพลง บ่มีคืน ดอกน้อย เบิ่งเด้ล่ะ ดินแตก กำลังแทงขึ้นเบิ่ง
ลูกมาเบิดบ่ทางหมด
คันว่าเบิดก็จังได๋ดอก
ว่าสุยางเขามาไป
มาแล้ว
พุ่นน่ะ
นั่นล่ะ ซุ่มในกระตาเราได้มาเด้อพุ่น แต่เบิ่งว่ามันออกได้มื้อวานนี่ มันเฒ่าแม่
วานกูบ่ได้ย่าง
บ่ได้ย่าง
บ่ มื้อวานนะ
เออ กูย่างในโซนนี่ ตัดนี่ออกไปพุ่นเจ้ยพุ่น นี่ออกพุ่น เขาพุ่นบ่ได้เขา
เต็มตาแล้วก็เมื่อตัวบ่ได้เขาแล้ว
เบิ่ง พี่น้อง ออเดอร์ได้มันหลายได้หัก บ่มีปัญญาหาเห็ดให้เขาเจ้า
แม่น บ่มีจะเห็ดให้เขา
เงือดหลาย เอาไว้ส่ำนี้แล้วครับ
เออ จบ ไป สานุช